สวัสดีครับ กับผมศักดิ์จัมโบ้ศักดิ์ทรงคน คนเดียวกันนะครับ คนเดียวกัน คือวันนี้นะครับผมจะ นำเรื่อง ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ท่านได้เล่าให้ผมฟังว่า เกี่ยวกับการครองเรือนหรือการหอมแก้มนี่มีความหมายยังไง ผัวเมียนี่หอมแก้มมีความหมายยังไง ฟังต่อไปเลยครับ ผัวเมียต้องเข้าใจกัน เข้าใจกันนี่คือความหมายมันมากนะครับคำว่าเข้าใจกันคือหมายความว่า ทั้งหมดนั่นแหละนะครับว่า เมียต้องการอะไร ต้องการอยากดูอะไร อยากได้ยินอะไร ต้องการรับประทานอะไร ถ้าสามีเข้าใจตรงนี้ ก็จัดไปเลยครับ จัดไปเลย ทีนี้สามี ภรรยาก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าสามีต้องการอะไร ก็อย่าลืมนะครับ มันก็เข้าข่ายตรงที่ว่า ภาษาอีสานบอกว่า อย่าสุทำแต่งานหลวงหลายงานลาดก็ทำแน่ อันนี้คนอีสานเป็นว่าครับ ก็อย่าไปทำแต่งานอื่นหรืองานหลวงหรือขยันเกินไป แต่ว่าลืมงานราช ลืมงานบ้านวันเถอะ นะครับ อย่าไปลืมตัวนั้นอย่าไปมองข้ามนะครับ เรื่องแบบนี้อย่าไปมองข้าม คำพูด พูดที่แข็งแกร่ง เราก็ต้องมีเป็นคำพูดที่อ่อนโยนก็ต้องมี แล้วก็ เป็นภาษาดอกไม้เป็นภาษาตลกเป็นภาษาอ้อน คุยกันแบบตรงๆ ทุกอย่าง จะให้ตกหล่น นะครับนี่เป็นเสน่ห์ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราใส่ใจตรงนี้ จะเป็นภรรยาหรือว่าเป็นสามีก็ตาม บอกว่าจะคิดไปที่อื่นหรือบ้านอื่นนี่ ยาก ยากนะครับ มนุษย์เราธรรมดานี่นะ ต้องการความสุข ไม่มีใครอยากมีความทุกข์ อยู่ผัวเมียนี่ ถ้าเราลืมไปสักอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ ระหว่างสองคนนี้นะระหว่างสองคน มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ ยกตัวอย่าง เบาๆ แค่ว่า ก่อนจะหลับหรือก่อนจะนอนนี่ ก่อนจะหลับก็แล้วกันนอนแล้วแต่ก่อนจะหลับเนี่ย แค่ว่าภรรยา หันหลังให้ หรือ สามีหันหลังให้ แค่นี้ก็มีความรู้สึกแหละ อ้าวเมื่อก่อนทำไมไม่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น นะครับ ก็เลยบอกว่าที่ผมพูดเนี่ย ก็คงจะพอจะนึกภาพออก เรื่องแบบนี้นะครับมันมีความต้องการ เราอย่าไปมองข้ามอันนี้อาจารย์เขาบอกมานะครับเขาเล่าให้ฟัง ถ้ายังรักกันอยู่ถ้า ยังมีความคิดที่อยากจะให้อยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยอย่าสลืมเพิ่นว่าภาษาอีสานว่าอย่าสลืมหม่องนี้ นะครับ บ่แม่นว่า อยากให้ภรรยาอยู่เลยทำงานเก่งๆแล้วอย่างอื่นไม่ทำ หรือว่าภรรยาก็อยากให้สามีอยู่ หาแต่กับข้าวกับปลาอย่างเดียวให้กินทุกวันทุกวันเอาใจ แต่อย่างอื่นไม่ได้เอาใจเนี่ย มีแต่เงินแต่ทอง แต่อย่างอื่น ไม่ให้หรือยังไงก็แล้วแต่ อันตรายเหมือนกันนะครับแบบนี้อันตรายเหมือนกันนะครับ นึกออกไหมล่ะครับ <laughs> โอ้นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ ช่องโดนใจด้วยครับ